Special Edition <laughs> Special Edition อ่านดูเลยนะฮะ นี่ Special Edition นะ Only at Makro and Lotus นะฮะ ไป Makro พอดีวันนี้ เดี๋ยวเป็นพิเศษการ์ด12 ลายใหม่นะฮะ ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต The Movie Kimetsu no Yaiba นะฮะ Demon Slayer Infinite Castle ว้าว นะวันนี้ผมก็เลือกมาแทบไม่ได้ดูอะไรเลย <laughs> ผมพูดจริงนะ คือจริงๆผมเลือกไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่คือผมกลัวเห็นซ้ำหลายลายผมก็เลยหยิบมามั่วๆเลย ก็คือแบบกลัวกลัวไม่ได้ทันจิโร่อะอยากได้ทันจิโร่มากเลยอะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ว้าวลืมกรรไกรนะฮะขอไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งนะ ไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งเอาละมากลับมาต่อดีกว่า ตามสไตล์นะ ด้านบนสวยเลย ต้องแกะจากด้านล่าง <laughs> ด้านล่างมีลายน้อยนะฮะเป็นลายทันจิโร่นะด้านล่าง ด้านล่างลายทันจิโร่แกะจากด้านล่างซะเลย ตามสไตล์ผม เก็บส่วนที่น่าระลึกไว้นะ เป็นของที่ระลึกเก็บไว้ โอเคแป๊บนึงนะฮะ ขอทำการแกะก่อน ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย เป็นภาคปราสาทไร้ขอบเขต เนี่ย ไม่ดูไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ดูไม่ได้แล้ว การ์ดมาขนาดนี้ต้องดูแล้ว การ์ดมาขนาดนี้ต้องดูแล้ว ผมต้องดูปราสาทไร้ขอบเขตซะหน่อยแล้ว เดี๋ยวไปวันที่10เดี๋ยวผมจะไปวันที่16กันยามาเฮ้ย <laughs> อะไร16กันยา16สิงหา16กันยามันออกแล้วมั้งนั่นอ่ะโอเคแกะเรียบร้อย แกะเรียบร้อยแกะออกมาแล้ว นี่ด้านในแคมปัสกี่ห่อ1 2 3 4 5 6 6ห่อเป็นห่อใหญ่ห่อ10 บาทมั้ง เอาแคมปัสออกมาก่อน แคมปัสก็เป็นถุงปกตินะฮะ ไม่มีลายอะไรด้านหลังถุงปกติ สิ่งที่เราสนใจกันที่สุดนะ ไม่น่าจะใช่ถุงขนมแคมปัสหรอก เราจะสนใจไอ้พวก การ์ดมากกว่า เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นการ์ดกันดีกว่า นี่สิ่งที่เรา ลุ้นกันมากที่สุดนะ เปิดมาเห็น แล้วก็เห็นอะไรกิยูแล้วก็มีฮิเมจิมะอยู่ด้านหลัง โอเค ถุงสวยมาก ใหญ่อลังการเหลือเกิน เก็บขนมเข้าถุงมาหนึ่งนะ แบบใหญ่อลังการเหลือเกิน มา โอ้ ขอแกะแบบนี้ก็เลยกัน ไม่อยากใช้กรรไกร ใช้กรรไกรแล้วมันเสียดายอ่ะ โอ้ มันฉีกออกมาอย่างนี้เลย เอาละ มาดูดีกว่าว่าจะมีทันจิโร่หรือเปล่า ส่วนที่เราลุ้นมากที่สุดนะฮะ อะไรอะ Demon Slayer Infinite Castle Infinite Castle มานะฮะ มา อันแรก ฟึบ ฮิเมจิมะเกียวเมครับ ฮิเมจิมะเกียวเมเลยอันแรก อันที่สองเฮ้ยขอดูพวกรายละเอียดเลยก่อนนะฮะ โอเค เบอร์92เกียวเม ออกค้อน นะฮะ เป็นเกียวเม ถือลูกตุ้มกับขวานเอ้ย มันเรียกว่าอะไร ลูกตุ้มกับขวานเหรอ ไม่น่าใช่ขวานนะ กล้ามลำบึก <laughs> โอเค มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อไป อยากได้ทันจิโร่ ขอเถอะ โอ้ย ได้โอบาไนหูยโคตรเท่โอบาไน โอบาไน โอบาไน90ค้อนเหมือนเดิม นี่อยากเท่ตาสองสี มองยากในการ์ด ในโทรศัพท์จะมองยากหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดมองในเนี้ย มองในชีวิตจริงอ่ะจะมองง่าย โคตรเท่ดาบยึกยึกดาบแบบยึกยักยึกยัก ดาบยึกยักยึกยักอ่ะ เอ้ย ขอดูลายข้างๆก่อนเห็นลายมันต่างกัน อันนี้คือลูกตุ้มด้านหลังนิดนึง ลายนี้แค่เป็นเขียวๆนะฮะ เขียวๆแล้วก็มีเหมือนอะไรลายๆด้านหลัง อันนี้จะเป็นลายสก๊อตขาวดำเหมือนกับเสื้อเลยอะแต่เป็นคนละแบบกันเฉยๆคนละ pattern มาดูอันต่อไปครับ อันที่สามปึ๊บ ขานาโอ โอ้ คานาโอ นี่เปิดดาบรอแล้วเตรียมรับโชค เปิดดาบรอรับโชค เปิดดาบรับโชค เอาคำว่า พินาศให้ดูด้วยอ่ะ เปิดดาบรับโชคครับ เอาคำว่าพินาศให้ดู คานาโอะถือดาบอยู่ฝั่งนี้ มองแทบไม่เห็นเลย นี่คือครั้งแรกที่เอาทำหน้าซีเรียสนะเนี่ย เบอร์84อันนั้นเบอร์อะไร90 92โอบาไน90ครับ โอบาไน90 อันนี้ก็ค้อนเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นค้อนคานาโอะ84เป็นลายสก๊อตม่วง ม่วงอ่อนกับม่วงเข้ม โอเค มาดูอันที่สี่กันดีกว่า อันที่สี่อยากได้ทันจิโร่ โกโจชิโนบุอุ้ย เป็นตัวหลักของเรื่องโคโจชิโนบุ85นะฮะ ค้อนเหมือนเดิม ชิโนบุ ดูสีเข้ามากเลยนะ กำลัง T-pose อยู่ <laughs> กำลัง T-pose อยู่จ้ะ คนนี้กำลัง T-pose อยู่ นะฮะ แต่ก็ได้ นั่นแหละ โอเค มาดูอันต่อไปกันดีกว่า อยากได้ทันจิโร่สักอันหนึ่งอะ ฮิชิบิระอิโนสุเกะโอ้ อิโนสุเกะ นี่จะได้เกียวเมซับนะ จำไม่ผิดที่ผมแอบส่องดูหน่อย นี่นะอิโนสุเกะ ดาบคู่ อิโนสุเกะ83ค้อน เป็นฟ้าอ่อนฟ้าเข้มประมาณนี้ หมูป่าบุกทะลวง มันมีตอนหนึ่งมันพูดว่าหมูป่ามุดทะลวงอ่ะในย่านเริงรมอ่ะ <laughs> น้องกับผมฮาแตกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชคดีจัดโอ้ bro โชคดีจัด ขามาโดดทันจิโร่ ทันจิโร่81ค้อนทำท่าโคตรเท่อะพี่เปิดดาบรับโชคครับ ผมเปิดดาบรับโชคนี่ ดาบทันจิโร่นี้ เปิดดาบรับโชค เอาดีโหโคตรโคตรดีใจอ่ะ เปิดดาบรับโชคครับดาบเหมือนกันเลย โว้ว ทันจิโร่ก็เป็นสกอตขาวดำสกอตเขียวดำด้านหลังตามสไตล์เสื้อเขาเนาะ มาดูอันต่อไปจะได้มูจิโร่ไหมเพราะผมอยากได้ เอ้ยวู้ โคตรดีใจได้มูจิโร่ด้วย <laughs> ได้มูจิโร่ด้วยอ่ะ โอ้มูชิโร่ด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆทันจิโร่นะฮะ แต่เป็นสีมิ้นท์ประมาณนั้น88นะฮะ เป็นรูปค้อน อยู่ท่าโคตรเท่ นะฮะ โอเค มาดูอันต่อไปกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7แล้ว7แล้วมาครึ่งเกินครึ่งทางนิดนึงแล้วนะฮะ ขยับขึ้นไปหน่อยดีกว่า ผมเปิดดาบรับโชคแล้วนะ เนี่ย ผมก็วางตั้งดาบรับโชคเหมือนกัน ตั้งดาบมุจิโร่รับโชค อันนี้ก็จะเป็นเซนิสึดูซิจะได้เซนิสึหรือเปล่า เกียวเมซ้ำอ่ะ bro มันให้ซ้ำอ่ะ ว่าแล้วมันต้องได้ซ้ำนะฮะ เพราะว่าผมเห็นเขียวๆประมาณนี้อยู่สองอันก็เดี๋ยวให้น้องเรือนลำบึกให้น้อง <laughs> โอเค อันต่อไปนะ อันนี้ไม่ต้องอธิบายมาก ตึ๊บ อือหือ อือหือใครซ้ำมาอีกแล้ว เหลือกี่อันอะ นับหน่อย ว้าวสามอันสุดท้ายสามอันสุดท้าย เฮ้ยทำหล่นทำหล่น ทำหล่นได้มิสลิ 8อันนี้คือเสียงผมแปลกเพราะผมกำลังตื่นเต้นอยู่ 89นะฮะเบอร์89ค้อนมิสซิลีนะฮะ ดาบยาวมากโอ้โหดาบแบบพันทั้งตัวเลยแหละ เดี๋ยว นี่เป็นสกอตดำดำชมพูอันต่อไปผมก็ทำหล่นมาเมื่อกี้นะได้เซนิสึเป็นไงผมวางดาบรับโชคอ่ะ นั่นอ่ะอยู่นั่นอ่ะวางดาบรับโชควางดาบรับโชค นี่มาแบบ serious mode นะฮะ82เบอร์ค้อน เบอร์ค้อน <laughs> เซนิสึมาดูใบสุดท้ายกันดีกว่าครับแต่ใบสุดท้ายก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าเรียกว่าด้านหน้า มันเรียกว่าอยู่ด้านหน้าไอใบเลยอ่ะ มันก็ต้องรู้กันอยู่แล้วแหละ กียูนั่นเองโห ผมเลือกมาถูกผมดีใจมากที่ผมเลือกมาถูกนะ รู้สึกว่าได้ครบหมดเลยนะ เพราะว่าเรียกว่าเดี๋ยวนับดูก่อนมันมีอะไรที่ผมยังไม่ได้ไหมเพราะเสาหลักมันก็ไม่มี มุรตะก็น่าจะไม่ได้มาอยู่ในนี้เพราะว่ามุรตะมันก็รัดเอ้ยไม่อยากพูด มุรตะตกแต่มันก็ไม่ได้เรียกว่ามีบทบาทอะไรขนาดนั้นนะ นับดูก่อนเสาหลักครบไหม อ๋อใช่ใช่มันขาดไปตัวมันไม่มีตัวหนึ่ง อุซุยเทนเงินนะแต่ตัวนั้นผมก็ไม่ค่อยอยากได้อยู่แล้วคือมันถอนตัวไปแล้วอะ เนาะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวสองตัวนี้ผมจะให้น้องนะ เพราะผมคุยกับน้องไว้ว่าตัวไหนซ้ำนะผมจะให้นี่ ผมจะให้น้องคานาโอะกับเคียวเม ได้อย่างน้อยก็ให้ผู้หญิงน้องตัวหนึ่งแล้วก็ลำบึกน้องตัวหนึ่ง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันดีกว่าว่าผมได้ตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเก็บเข้าไปเรื่อยๆนะเก็บกันเก็บกันอุ้ยไม่อยากรูดกับโต๊ะเลยเผลอรูดกับโต๊ะไปแล้ว มา เก็บเข้ากัน คือตอนแรกอ่ะผมไปหยิบได้ไอตัวที่มันมีทันจิโร่อยู่หน้าปกพอดีแล้วคือ ผมไปแอบดูข้างๆมานิดนึงอ่ะมันมีตัวซ้ำเยอะมากผมก็เลยไม่เลือกมาคือเซนิสึมันซ้ำเยอะมากนะ ฮะเสร็จปุ๊บผมก็ไปเลือกอันที่มันเป็นชิโนบุอยู่ด้านหน้านะฮะ เสร็จปุ๊บผมก็เห็นว่ามันมีทันจิโร่จริงแต่มันไม่น่ามีกียูที่ผมเห็น ผมก็ดูตัวอื่นไปตัวอื่นมาจนมาเจอหอที่มันเป็นกียูอยู่ด้านหน้านะฮะ แล้วผมกำลังเลือกอยู่แล้วพ่อแม่ผมไม่คิดเงินพอดีผมก็เลยต้องรีบเลือกแบบเลือกแบบเลือกอะ แล้วผมก็เลือกกล่องนี้มาแล้วก็เลือกไม่ผิดนะฮะเลือกไม่ผิดแบบได้อย่างคุ้มอ่ะ มาดูตัวแรกกันดีกว่าครับ ชิโนบุเก็บรายละเอียดสักนิดนึงชิโนบุนะฮะ ม่วงอ่อนม่วงเข้มด้านหลังเป็นลายสก๊อตม่วงอ่อนม่วงเข้มแล้วก็ทำท่าทีโพสอยู่85กำเป็นรูปค้อนชิโนบุโกโจคิชิโนบุเสาหลักมาแรงครับ อันนี้ก็เป็นดำดำกับฟ้าลายสก๊อตขอบขอบเป็นอิโนสุเกะหมูป่าบุกทะลวงนะฮะฮาชิบิระอิโนสุเกะเบอร์83ค้อนครับ ก็มันมีตอนหนึ่งในย่านเริงรมย์มันบอกว่าหมูป่ามุทะลวง bro อันนี้ก็คานาโอะนะฮะ ซือยูริคานาโอะนะฮะกำลังเหมือนท่าวิ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นม่วงอ่อนม่วงเข้มเหมือนกัน นะ84กำเป็นค้อน คานาโอะนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นโอบานาย ทำท่าอย่างเท่เลยโอบานาย โอบานายอย่างเท่นะลองเรียกว่าลองจินตนาการดูดีกว่าว่าถ้าเกิดทันจิโร่มาทำท่าโอบาไดมันก็น่าจะเท่เหมือนกันนะ โอเคนะ อันนี้ก็คือโอบาไดลายสก๊อตขาวดำอยู่ด้านนอกตรงกับเสื้อนะฮะ แต่แค่เป็นคนละ pattern กัน เบอร์ 90 รูปค้อน โอบานายต่อไป ฮิเมจิมะเกียวเมครับ เอ้ยอันนั้น ชื่อเต็มคืออะไรนะ อิโกโรโอบานายใช่ อันนี้ก็ฮิเมจิมะเกียวเมครับ ฮิเมจิมะเกียวเมนะ อันนี้ก็ <laughs> ลำบึกจริงๆ โอเค 92กำเป็นค้อนฮิเมจิมะเกียวเม นะฮะ มีแอบใส่ลูกตุ้มเข้ามานิดนึงด้วยนะ ถ้าเกิดมองผ่านๆคือมองไม่เห็นนะ ต่อมาครับก็จะเป็น อากาสึมะเซนิสึ นะฮะเบอร์ 82 ค้อนนะฮะ ดำเหลืองดำเหลืองนะ ก็คล้ายๆกับไอ้ตัวนี้นะฮะอย่างเท่ถ้าอย่างเท่อะ ถ้าเกิดทันจิโร่มาก็ไม่น่าจะเข้ามากเท่าไหร่ทันจิโร่ ไม่ค่อยเอาดาบใส่ไปฝักนะ เวลาที่สู้อะแต่ชอบแบบชักแล้วชักเลยประมาณนั้นนะฮะตัวต่อมา คันโรจิมิสลีนั่นเอง ดาบยาวแบบพันได้ทั้งตัวเลย เบอร์ 9 เบอร์ 89 นะฮะ เป็นรูปค้อนแล้วก็ คันโรจิมิสลีเป็นดำชมพูนะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะ จริงๆอ่ะผมเพิ่งรู้ว่ามิสลีมี3เปียนึกว่า2เปียจริงๆอ่ะตอนแรกนึกว่า2เปียแต่คือแบบ ช่วงหลังๆที่การ์ดมันออกมาผมก็ เพิ่งรู้ว่ามันมี3เปียเนาะ คือมันก่อนหน้านี้มันจะมีการ์ดแบบการ์ดดาบพิฆาตอสูร เดี๋ยวผมเอามาให้ดูดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอมาให้ดูสักแป๊บเดียวเท่านั้น มาแล้วมาแล้ว คือตอนแรกอะที่การ์ดมันออกมาในธีมของ ใน campus เหมือนกันนั่นแหละ มีเยอะด้วยอันนี้ มันก็ออกมาในธีมของ ไม่เกี่ยว <laughs> คือตอนแรกอะ มันออกมาเป็นย่านเริงรมย์ทุกคน ตอนแรกมันออกมาเป็นย่านเรืองลมเนาะ แล้วคือมิสซิริอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะออกมาแค่2 ปีอย่างนี้นะ แล้วคือแบบ พอตอนที่มันออกการ์ดเป็นหมู่บ้านช่างตีดาบมามันก็ เพิ่งออกมาเป็น3 เปียนะ ก็ทำให้เพิ่งรู้ว่ามิสซิริมี3 เปียนะ มาดูตัวต่อมาเดี๋ยวผมจะให้ดูการ์ดอันพวกเรียกว่าเซตเก่าด้วยโอเค อันต่อมาโทมิโอกะกิยูครับ ต่อมาโทมิโอกะกิยูเบอร์86เป็นรูปค้อนนะฮะโทมิโอกะกิยูอันนี้จะเป็นดำแดง อย่างเท่อะทันจิโร่ทำท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยทำท่านี้ถือว่าใช้ได้นะ น่าซีเรียสทุกคนเลยเพราะมันตกภาษาแล้วโอเคเนี่ย อันนี้ก็คานาโอะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ฮิมิจิมะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมาก <laughs> อันสองอันนี้ก็จะเป็นอันที่ไม่เหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือ โทคิโทมุจิโร่นะฮะ ก็เท่ดีนะถ้าเกิดทันจิโร่มาทำท่านี้นะฮะก็เท่ดีอันนี้สีเหมือนทันจิโร่เลยคล้ายๆกันนะฮะ88เป็นรูปค้อนโทคิโทมุจิโร่ กำลังเอาดาบฟาดลงกับพื้นอยู่ <laughs> ก็เป็นเหมือนท่าวิ่งเหมือนกันนะนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะอยู่ในท่าวิ่งเหลือเป็นบางคนที่จะเป็นท่า เรียกว่าท่า สู้นะอันนี้ก็คือ ตัวท็อปของที่นี่นะฮะ โอ้ว้าว คามาโดะทันจิโร่นั่นเองเบอร์8เอกเป็นรูปค้อนนะฮะ คามาโดะทันจิโร่ท่านี้เท่มาก ดาบก็เป็นดาบใหม่เปิดดาบรับโชคครับเปิดดาบรับโชค นี่สกอตขาวสกอต ดำเขียวเข้ากับเสื้อมาก นะฮะก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ์ดเซตใหม่ที่ผมสุ่มมาได้นะ12แบบ นะ เดี๋ยวเก็บให้ดีๆเลยแหละ12แบบ มาเดี๋ยวไหนๆแล้วก็มารีวิวเซตเก่ากันหน่อยดีกว่า เซตเก่านะมีทั้งย่านเริงรมย์มีทั้งหมู่บ้านช่างตีดาบเลยแต่ไม่ย่านเริงรมย์นี่ก็จะเป็น มิสซิริก่อนนะมิสซิริได้ซ้ำหลายใบมากมิสซิริ ก็เป็นส่วนใหญ่จะได้ค้อนกับกระดาษไม่มีกรรไกรเลยกรรไกรน่าจะเป็นพวกการ์ด rare นะฮะ นี่มิสซิริ มีอีกนะมิสซิริเอาให้ดูให้หมดเลยมิสซิริสุ่มได้เยอะมาก จะเรียกว่ามิสซิริเหมือนเป็นตัวเกลืออะแบบมันสุ่มได้ง่ายมากเลยอะ นี่นะทั้งหมดที่ผมได้มิสซิริอะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นการ์ดจากฉากแอนิเมะก็คือ ทันจิโร่ นะทันจิโร่ตอนใช้ปราณวารีทันจิโร่ตอนคุยกับเซนจูโร่อันนี้ก็เป็นค่ะอันนี้ยังดีกว่ายังไม่ดีกว่า ก็คือเคียวจูโร่นั่นเอง อันเนี้ยการ์ดเรียกว่าการ์ดไม่ค่อย rare มาก หรือว่า rare ก็ถือว่า rare ครับ แต่ยังไม่ใช่ rare ที่สุด อันนี้ก็เป็นทันจิโร่ ก็เท่นะเนี่ยทันจิโร่ อันนี้ก็โอบาไนก็เท่เหมือนกัน แต่ไม่เท่เท่าอันใหม่จ้ากิวทาโร่ดีปัดทิ้ง <laughs> เซนิสึนี้ก็หล่อดี กิวทาโร่ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง เนซึโกะก็ถือว่าใช้ได้ ก็เรียกว่าได้อยู่นะฮะ อันนี้ก็เนซึโกะแบบยังไม่กัดไม้ไผ่แตกนะ อันนี้ไว้ก่อนหมู่บ้านช่างตีดาบนะ หมู่บ้านช่างตีดาบไปที่หลัง อันนี้ก็ทันจิโร่ซ้ำนะครับเพราะทันจิโร่ผมได้เยอะมากเลยไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาก็อุซุยเทนเงน แล้วก็ซาเนมิ สองอันเลย นี่ซาเนมิ โอเคนี่ก็คือทั้งหมดของการ์ดภาคย่านเริงรมย์นะฮะ การ์ดภาคย่านเริงรมย์ ถือว่าเยอะที่สุดในบรรดาการ์ดแล้วแหละ ย่านเริงรมย์มีอันนี้อีกนะฮะ คือจริงๆอ่ะ <coughs> ผมญาติพวกย่านเริงรมย์เนี่ย เป็นช่วงที่ผมซื้อมาเยอะที่สุดแหละ เพราะไอ้ช่วงที่มันเป็นของหมู่บ้านช่างตีดาบเหมือนซื้อมาแค่เซตเองมั้ง12 อันน่ะมันเป็นแบบที่แถมมาสุ่มกับถุงขนมอะที่มันไม่ได้สุ่มมาเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้สุ่มมาเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นแบบ ที่มันเป็นติดมากับแต่ละห่ออะใครที่ไปแมคโคร ใครที่ไปพวกโลตัสอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ ใครที่ไปพวกเซเว่นจะรู้นะฮะ อันเนี้ยแต่ไม่ได้สุ่มแบบนี้นะ ก็คือซื้อมาหลายแพ็คมากถึงเยอะนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นภาคของหมู่บ้านช่างตีดาบนะฮะ ก็จะได้เป็นคานาโอ คอนซิยูริคานาโอะนะฮะ ขนดนี้ยังยิ้มอยู่นะ ยังยิ้มอยู่นะ ไม่เปิดร่างทอง <laughs> ยังไม่เปิดร่างทองแบบน่าซีเรียส อันนี้ก็มูจิโร่ทำหน้านิ่งเช่นเคยครับ ทำหน้านิ่งเช่นเคย โทคิโทมิจิโร่ อันนี้ก็คือโทมิโอกะกิยูนะฮะ เบอร์22ทำหน้านิ่งเช่นเคยเหมือนกัน กิวสองคนนี้เป็นฝาแฝดได้เลยนะเนี่ย จริงๆ โทมิโอกะกิยู อันนี้ก็เป็นอุซุยเทนเงนนะฮะ ที่ถอนตัวไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอิโอโอบานาย อันนี้ก็เป็นซูยูริมิซึริ อันนี้ก็เป็นอิโกโรโอบานายอีกอันหนึ่งนะฮะ เป็นคนละแบบกัน นี่คนละแบบกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกการ์ดที่มันเป็นฉากจากอนิเมะนะ อันนี้ก็คือ เซคิโด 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 ประมาณนั้นผมไม่รู้ อันนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นไคราคุนะฮะ อสูร อันนี้ก็คือมิซึริ อันนี้ก็คือ โซฮาคูเทนโซฮาคูเทนอ่านยากอันนี้ก็มูซันนะ อันนี้อ่านง่ายสุดแล้วมูซัน <laughs> ก็นี่จะเป็นการ์ดทั้งหมดของ หมู่บ้านช่างตีดาบนะ นี่เดี๋ยวเรามาเทียบความสูงกันดีกว่าว่าแต่ละภาคกันไหนเยอะสุดนะ รู้สึกว่าหมู่บ้านช่างตีดาบพอๆกับ จะมีปริมาณพอๆกับ นี่น่าจะมีเยอะเยอะกว่านิดนึงแต่มันก็พอๆกันกับไอ้ปราสาทไร้ขอบเขตเนาะ โอ้โหคือมันออกปราสาทไร้ขอบเขตแต่มันยังไม่ออกไอ้ภาค เรียกว่าภาคฝึกฝนเสาหลักออกมาเลย แต่อย่างน้อย เดี๋ยวค่อยตามเก็บทีหลังก็ได้เพราะมันยังไม่ออกก็เดี๋ยวค่อยตามเก็บทีหลัง เป็นไงครับเปิดดาบรับโชคเปิดปุ๊บได้เลยโอ้โหอย่างดี นะปิดดาบก่อน เฮ้ยหรือเปิดไว้เลย เปิดเลย <laughs> เปิด นี่ใครหาเรื่องกับผมโดนแทงแน่ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับขอโทษครับ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ อยากใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการ stream บ่ายโมงครึ่งนะฮะ stream เกม Beyblade Battle ใน Roblox นะฮะอย่ามาเล่นกันได้นะฮะส่วน Account ผมโพสต์ไปใน short แล้วอย่าลืมไปดูด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>